สวัสดีครับยาลั่นทุ่งครับผม กับบรรยากาศดอกไม้สวนอยู่หน้าบ้าน กำลังสวยเลย เมื่อนี้วันหยุดไออาด จะไปหาไอ้ใหม่ครับผม จะไปกวนไอ้ใหม่พาไปหาเลาะมื้อนี้ ว่าวันหยุด อาทิตย์หนึ่งกว่าจะได้หยุด ก็เลยจะไปหาเล่นหาเที่ยวผ่อนคลาย ตามภาษาวัยรุ่นครับมื้อนี้ เราจะออกไปหาไอ้ใหม่อยู่รีสอร์ท นี่กับรถคู่ใจ ลูซี่ พาไอ้อาจไปลั่นทางใดน้อมื้อนี้ เดี๋ยวเบิ่ง บอกเลยว่า แดดร้อนมากมื้อนี้ นัดกันไว้ ไม่ได้นัดหรอกครับ ไปกวนไอ้ใหม่ไปชวนไปชวนไอ้ใหม่ไอ้ใหม่ว่าง กับขากล่อง อย่างรัดคู่ใจครับ เดี๋ยวเราไปหาไอ้ใหม่เลยครับ ตอนนี้ ไอ้ใหม่คงจะนอนยังบ่ตื่นหรือตื่นแล้วเดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์ครับผมมื้อนี้ ครับผมไปเลยครับ นี่ครับถึงแล้วรีสอร์ทไอ้ใหม่ บรรยากาศก็ ดีดีครับ ฝนเพิ่งตกเมื่อวานนี้ นี่ ดอกเฟื่องฟ้ากำลังสวยเลย บรรยากาศร่มรื่นครับ อืม เฮ็ดหยังอยู่เนาะผู้บ่าว อาบน้ำแต่งตัวแล้วบ่ โอ้ยพาไปหาเล่นแหน่มื้อนี้มื้อนี้วันหยุด
<laughs> บอกแบบน่าสงสาร
<laughs> บ่ได้เล่นนำหมู่ให้หมู่หมู่ไปเล่นบ่ได้ไปเล่นนำหมู่จักเที่ย
พาหาเลยแน่ เอ่อมื้อแลงเขาเฮ็ดงานอยู่บ่
บ่ว่า
โอ้พอดีว่าพอดีมื้อนี้มีแผนพอดีครับ
มีแผนหยังครับมื้อนี้
มีแผนว่าสิพาไปเอาชีวิตรอด
ฮะ เอาชีวิตรอดทางใดอีกไปไปผจญภัยบ่หรือจั่งใด
ว่าสิ แม่นผจญภัยไต่คลื่นน้ำเลย
โอ้
พอดีสิไปวังใหญ่แล้วก็พอดีน้องชายเนี่ยก็สิไปออดิชั่นอิหยังอยู่หั่นว่าสิเอาผ้าห่มเอาหยังไปนอนนำพอดีแพ้เซา สองสามร้อยมาล่ะ
เบิดมื้อ
คือมันมีเตามีหยังให้อยู่หั่นนำเอาไปเฮ็ดกิจกรรม
โอ้ได้การได้การ
ผู้ใดสิเอาหมูกับเมนูหมูผู้ใดสิเอาปลากับเมนูปลาเอาไปเฮ็ดกินอยู่หั่นมีความวางแผนกันไว้จั่งซี้มื้อนี้
โอ้ไอ้อาจมาถึงมื้อที่ไอ้ใหม่ว่างพอดีเลย
มาถึงมื้อกำลังว่าสิไปมื้อนี้ล่ะเพราะว่ามันมื้อนั้นมื้อนี้หลายเทื่อแล้วก็เลยว่าพอดีหม้องนอนเขาเจ้าอะพอดีบอกว่าเขาเจ้าเขาเจ้าว่านอนเลยเฮ็ดหยังก็เฮ็ด
เราเอาหมอนเอาผ้าห่มไปได้
เอาแต่หมอนก็บอกเอาเอาแต่ผ้าห่มครับผ้าห่มอันนึงก็เอาสองคนว่า
คือเรานอนฮอด จักทุ่มจักยามนี่
ก็แจ้งมื้ออื่นพู้นแหล้ว
แจ้งมื้ออื่นก็อ่าได้ว่าแต่แต่ว่ามื้ออื่นเช้าก็ตื่นไปเฮ็ดงานคือเก่า
อ๋อมื้อเช้าตื่นเฮ็ดงาน
แต่ว่ามาได้
อืมครับมีแผนวางสี่ครับแผนเปลี่ยนแปลงก็คือไปแล้วก็กลับ
อ่าครับ คือไอ้อาจอยากไปเล่นไปเล่นเห็นหมู่ไปเที่ยวบ่ได้ไปเที่ยวนำหมู่อาทิตย์หนึ่งหยุดเที่ยหนึ่งนี่โอ้ย
เพราะว่าสิ้นเดือนนี่สิไปเฮ็ดลงเฮ็ดงานครับ
หึ
เฮ็ดงานกรุงเทพ งานโรงงานพร้อม
แม่นบ่ ว่าไปหาผู้สาว
บ่บ่เฮ็ดงานเลยนี่
โอ้
คิดว่านะคิดว่านะ
ไปบ่ได้แล้วผู้ใดจะเฝ้ารีสอร์ท
เพราะเพราะว่าอยู่นี่ มาอยู่บ้านเนี่ย บ่มีรักแท้ครับลองสิไปหารักแท้
หึ เอารักแร้ไว้ก่อนรอนี่บ่มีรักแท้ดอก
รักแท้รักทำไมบ่มีรักแท้บ่เข้าใจว่ารักแท้
ไปไปอาบน้ำไปอาบน้ำ
อาบใช่ไปอาบวันนี้ทีเดียววันสบู่ไปฟันเนี่ยยังไปขี้ไป
ไปไปเตรียมไปเตรียม
ปุ๊บวันนั้นนู่นน่ะ
ไปกับแฮมเบาๆ เฮ้ย คือถอดกางเกงยุ่งซี่ เป็นแต่เข้าไปบ่น้อ ไอ้แฮมเบาๆนี่ เห็นแต่กางเกงนี่ แม่นบ่น้อ บ่ปา ต้นปลาโตอยู่บ่ เอ้าอยู่กับผู้ใดนี่ โอ้ นอนเบิดสภาพ มื้อคืนมื้อคืนนี่ หนักทางไหนไปเฮาไปเล่นวังไงไป ลุกลุกลุกไอ้พาไปเล่นมื้อนี้ อาทิตย์หนึ่งหยุดเที่ยหนึ่งนี่ มามา นี่แหละครับมากวนหมู่มากวนน้อง ย้อนเจ้าของอยากไปเรียน
เต้นเหรอ
ฮะ บ่ตื่น
ไป เดี๋ยวเอาสุดเอา
เออ ไปเฮา
สองสิบ
โอ้ขอบคุณไอ้ใหม่เลย สำเร็จครับมื้อนี้กวนไอ้ใหม่กับน้องแฮมได้เรียบร้อยแล้ว บ่ลุก <laughs> บ่ลุกก็ต้องลุก มื้อนี้เข้ามาหยังต่อนี่ ก็ถังน้ำแข็ง โอ้ มากวนบ้านผู้ใดอีก อือหือ
บอกเลย
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าว ผมสิจอบซ่อมเบิ่งเจ้าอยู่ห่างๆ
แล้วดีไอ้สัส
<laughs> นี่ถังมาเรียบร้อยแล้วครับผม น้องเฮียมพามาลักถังผู้ใดกว่านี้
ทั้งกู
แม่นบ่
มันออกมากินได้แต่ปีมังยาหุ่น
เอามาเมาจริงยังเอาไว้
โอ้ เตรียมที่ครับมื้อนี้ ต้องจัด มื้อนี้บ่จัดบ่แล้วมื้อนี้
ตามเรียกหน่อยอันนี้เที่ยวเลย
เออ เอล เอลทุกคน นี่มาเอาของอยู่ร้านยายซ่าครับ เห็นไอ้เอื้อนไอ้เอื้อนเพิ่นมากินข้าวเพิ่นสิไปเฮ็ดหยังเกาะ
เห็ดสีรถอ่ะเห็ดไล่เห็ดไล่
อืม ได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วบ่
สิบสองเปอร์เซ็นต์
สิบสองเปอร์เซ็นต์ ว่าเป็นฝนตกว่ามันไปน้ำฝนละเมื่อคืนนี้
โอ้สัญญามาแล้วสิบสอง
ไอ้แยกคุณไปไปน้ำฝน
แจ็คคิมซาวดนตรีสดเพิ่น สดก็มี เปิดเองก็ได้
บ่สนจักเที่ย
แม่นบ่ว่ามัน ว่ามันสดอยู่มื้อหนึง
รถยังนิดหน่อย
นั่นล่ะ
เขาเก็บยังไม่ได้
แซ่บบ่แซ่บบ่ก๋วยเตี๋ยวยายซ่า
บ้าน
อืม
ของจะสาว่าได้
มาม่าทะเล เดี๋ยว ชวนทุกคนไปเที่ยววังใหญ่นำกันครับผม น้องเฮียมเฮ็ดหยังกินนี่
หลักน้ำมันฮ้อน
บุฟเฟ่ต์บุฟเฟ่ต์ อืม
ร้านยังเสีย
นั่นละนั่นละน้ำนี่ละแซ่บแต่ว่ากล้องนี้มันเสียหรือเปล่าเคยมาซื้อมันเปิดบ่ได้
อะ
โอ้บ่เสียเว้ย ชาเขียว โอ้มาร้านยายสานี่บ่อึดแนวกินครับ มีน้ำหวานๆ ผู้ใดแวะมาก็ลองมากินมาลองมาอุดหนุนเบิ่งนะครับ
นี่สอดเต็มแล้ว
ที่เราว่า ไอ้ใส่เราให้แต่มีรายการด้วย
อ่า เอาไปไหมเอาไปไหม
นี่นะ เอิ้น แกกระป๋องตีเลย
นี่ มาทางนี้ก็มีส้มตำส้มตำ
จังใดเนี่ย
เจเจหญิง
มาสื่อเด้อค่ะ
คือเห็นไปกรุงเทพคือมันลงมาไวแต่พวกนี้
หวยคนรวยไปตะกี่วันก็ได้
บ่ นึกว่าอันเขาไล่ออก <laughs> เขาไล่ลงมา
ว่าบากูค่ะขันว่าได้บอกให้กูในมีแห้งใจ
โอ้เขียเทียด บ้านไป ไปไปคุณกลับไปอยู่บ้าน
หน้าตาอย่างคุณหมอที่จะเป็นเจ้าของกิจการไม่เป็นลูกไม่ต้องมาเป็นลูกจ้างผมหรอกเขาว่าจังสิก็เลยว่าโอ้ยคุณนี่ตาถึงจังเลยก็เลยว่าจังสิ
อืม เออ
ตามมาคุงนะจ้า
จ้า แซ่บแซ่บครับตำบักหุ่งร้านนี้มากินแล้วครั้งหนึ่ง
ตำมะฮุงเนื้อจ้ากันเห็นเป็นเขาแล้วซ่อนก็แปลว่าบ่แม่นร้านตำมะฮุง
โอ้จังสันบ่
อืม
ไปครับชมเฮาไปเที่ยววังใหญ่ต่อ
ไปตัว แล้วเดี๋ยวมันสิมวนก็กันไปตัว
มื้อนี้พอดีหยุดงานก็เลยสิไป มาครับผม
ซื้อของ
มาซื้อของคือ เฮาจะไปเล่นวังใหญ่ไอ้แฮมกับไอ้ใหม่นี่ก็จะไปอาบน้ำอยู่หันเลยครับผมคือบ่ได้อาบน้ำมาแล้วสองมื้อทุกคน
บ่บา
จะไปอาบเที่ยเดียวเลย มาครับ มา เฮา แฮมจะไปกบบ่ จะป่นกบบ่มื้อนี้
ชัวร์ชัวร์
อ๋อซั่วกบ อาจจะไปซื้อหมูไปย่างมื้อนี้
เยี่ยมมาอย่างไรเลย
โอ้ร้านหมูโอ้ยเห็นแล้วร้านหนึ่ง
ไม่ได้พบนะ
เนื้อสดสด นี่ นี่ไอ้แฮมเพิ่นว่าเพิ่นจะไปไปซั่ว
เบิ่งงานบนห้างเหรอ ได้ย่างไงวะ
อือฮึเอาเนื้อเอาเนื้อ
นะครับ
เอาเนื้อแนวมันง่ายๆเฮา
ไม่ได้หนึ่ง
โอ้เนื้องามๆเลยครับ ไม่เอาเอาเนื้อสันจักโลหนึ่งอะ
สองข้อมาละ
สันคอ
ป้องกูยัง
สดๆเลยครับ
จ้าหนึ่งสิบหกบาท จ้าร้อยสี่สิบโอนร้อยหกสิบบาทครับ
นะครับ ไอ้ไม่เอายังไอ้ไม่ เมนูหยังมื้อนี้
ปลา
ปลา
จะได้สลัด
อ๋อ ใจโง่กินไปเยอะๆได้สลัด
เมา เมาบนตลาดนะมึง
ก็ว่า ใส่กับงามซุ่มใส่ซุ่มนี่โลจักบาทเนี่ยครับนี่
แต่พักร้อยสี่สิบจ้า
ซุ่มใส่ตันใส่หยังนี่ ร้อยสี่สิบเบิดเลยบ่ครับ
แต่ตังค์ละสองร้อยจ้าจากตอนกันร้อยสี่
เพราะตอนนั้น
อืม
สิบจ้ะ อันนี้รถละห้าสิบบาทจ้า
อ่ะ
อันที่ตันขีดละซาวครับ
มันอยู่กันยังเลย
เอาไปลวกกัน
นี่บาท
เรียบร้อย
เออโอเค ไป
ครบครบครบทางหมดนี่บอกว่า
บ่บ่เอาเอาอยู่นี่ละอยู่พุ่นบ่มีนอกจากอยู่ทางพุ่น อ๋อ ปลาเผาก็ไปอุดหนุนเขาเจ้านำเนี่ยก็ได้ดอก น้ำจิ้มเฮาก็มีแล้วเอาผักเอาผักเอาผักจักกำหนึ่ง
แล้วมึงจะไปตำไทยพวกอะไรวะโอ้ยมีแก้วมีรถ
กินกินกับไงเอากับหนึงก็พอแล้วอะ
สามมัดติด
ก็ได้
โอ้สามารถสิบเมียค่ะ
มาจะบินเหรอ
กูมานี่ถึงให้ตลอดแล้วกูเมื่อหอดมึงก็ซื้อแพงเลย
เอาไม่เอาหน้าวะ
เอา
บักนาว
ฟักเที่ยวดิ
อืม
เป็นไงอยู่วะ
นี่ฟักเที่ยวบ่
ไม่แล้วจะกลับ
หาหน่วยสิบบาทหน่วยละสอง
ไอ้มา
หน้าวะ
เอาฟักเที่ยวกูดิมีครับ
ไปบ่มีดอกไปเบิ่งร้านอื่น ไอ้ไม่มานี่ไอ้ไม่ ซื้อได้ถูกมากเลย
เดี๋ยวฟักเที่ยวกูเล่น
อืม ไปครับผม ตามมาอีก
จับเป็นเปล่าเอาเร็ว ตัวไหนก็ได้จับเอาโลนึง เราก็ไม่เคยขายลูก
นี่ มีสาวหน่อยมาจับกบให้พร้อม
เอาใส่ถุง
<laughs> ตักตักสองตัวแต่ว่าใส่ถุงเดียวตัวหนึ่งพอ <laughs> อืม เดี๋ยวก็ไปเอ้ไม่ไปซื้อปลา เอารอชมเลยครับ รอชมตอนไปบรรยากาศว่างไงนะครับ นี่ครับผมถึงแล้ววังใหญ่ครับ บรรยากาศตำนาน จระเข้ บรรยากาศดีมากเลย ผู้ใดมากก็แวะเรียนแวะเที่ยวได้ครับผม แวะมาถ่ายรูปมีหมองถ่ายรูป สวยๆ นี่ เดี๋ยวอาจจะลงไปเที่ยวแพร่แล้วครับผม บรรยากาศดีเลยครับ ไปเลย
ครับ มาถึงถึงที่เรียบร้อย
นี่ครับถึงที่เรียบร้อยครับเมื่อนี้เขาเขาจะจัดปาร์ตี้เล็กๆอยู่วังไง กับไอ้ไม้กับไอ้น้องแฮม
ครับผม ต้องขอบคุณแม่ค้าคนสวยเป็นสถานที่ให้ทุกอันเลยมื้อนี้ทั้งทานทั้งหยังพร้อม
แม่นครับ
เดี๋ยวเราจะเซาไปที่ไหนครับผม
ลุยครับผม รอเบิ่งบรรยากาศ ตอนต่อไปครับผมสวัสดีครับ